อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบ 2 ซามูเอลบทที่ 16 ถึง 18 ลูกาบทที่ 17 ข้อที่ 20 ถึง 37 ประจำวันเสาร์ที่ 23 เมษายน 2022 2 ซามูเอลบทที่ 16 เมื่อผู้ต่อต้านดาวิด เมื่อดาวิดเสด็จเลยยอดเขาไปหน่อยหนึ่งนี่แน่ สีบามหาดเล็กของเมฟีโบเชตก็เข้ามาเฝ้าพระองค์ มีลาคู่หนึ่งผูกอานพร้อม บรรทุกขนมปัง200ก้อนลูกเกด100พวงและผลไม้ฤดูร้อนอีก100กับเหล้าองุ่น1ถุงหนัง พระราชาตรัสกับ สีบาว่าเจ้านำสิ่งเหล่านี้มาทำไมสีบาทูลตอบว่าลาคู่นั้นเพื่อพระราชวงศ์จะได้ทรงขนมปัง และผลไม้ฤดูร้อนสำหรับพวกคนหนุ่มรับประทานและเหล้าองุ่นเพื่อที่อ่อนเปลี้ยในถิ่นทุรกันดารจะได้ดื่ม พระราชาตรัสว่า บุตรเจ้านายของเจ้าอยู่ที่ไหนสีบาทูลพระราชาว่าดูเถิดท่านพักอยู่ในเยรูซาเล็มเพราะท่านว่าวันนี้พงศ์พันธุ์อิสราเอลจะคืนราชอาณาจักรของบิดาของเราให้แก่เรา แล้วพระราชาตรัสกับสีบาว่า นี่แน่บัดนี้ทรัพย์สมบัติของเมโฟโบเชตก็ตกเป็นของเจ้าและสีบาทูลว่าข้าพระบาทขอกราบถวายบังคมข้าแต่พระราชาเจ้านายของข้าพระบาทขอข้าพระบาทเป็นที่โปรดปรานของข้าฝ่าพระบาท ชิเมอีสาปแช่งดาวิดเมื่อกษัตริย์ดาวิดเสด็จมายัง ตำบลบาฮูริมมีชายคนหนึ่งอยู่ในตระกูล วานซาวูชื่อชิเมอีบุตรเกราเขา ออกมาเดินพลางสาปแช่งพลางและเอาหินขว้างดาวิด และขว้างข้าราชการทั้งหมดของกษัตริย์ดาวิดทหารทั้งหมดและนักรบทั้งหมดก็อยู่ข้างขวาและข้างซ้ายของพระองค์ ชิเมอีสาปแช่งว่าไปไปข้าพเจ้าฆาตกรเจ้าวายร้ายพระยาเวห์ได้ทรงตอบสนองเจ้าในเรื่องโลหิตทั้งสิ้นแห่งพงศ์พันธุ์ของซาอูลผู้ซึ่งเจ้า เข้าครองแทนอยู่นั้นและพระยาเวห์ทรงมอบราชจักรไว้ในมือกับอับซาโลมบุตรของเจ้าดูสิสิ่งชั่ว ร้ายตกอยู่บนเจ้าแล้วเพราะเจ้าเป็นฆาตกร อาบีชัยบุตรนางเสรุยาจึงทูลพระราชาว่าทำไมปล่อยให้สุนัขตายตัวนี้มาสาปแช่งพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทขอให้ข้าพระบาทข้ามไปตัดหัวมัน แต่พระราชาตรัสว่าพวกบุตรของนางเสรุยาเอ๋ยเรามีธุระอะไรกับเจ้าถ้าเขาสาปแช่ง เพราะพระยาเวห์ตรัสสั่งเขาว่าจงสาปแช่ง ดาวิด แล้วใครจะพูดว่าทำไมเจ้าจึงทำเช่นนี้ดาวิดตรัสกับอาบีชัยและข้าราชการทั้งสิ้นของพระองค์ว่าดูเถิดลูกของเราแท้ๆยังแสวงหาชีวิตของเรายิ่งกว่านั้นทำไมคนเบนจามินคนนี้จะไม่ทำเล่าช่างเขาเถิดให้เขาสาปแช่งไปเพราะพระยาเวห์ทรงบอกเขาแล้วบางทีพระยาเวห์จะทอดพระเนตรเห็นความทุกข์ของใจของเราและพระยาเวห์จะทรงตอบสนองเราด้วยการ ดีแทนคำสาปแช่งของเขาในวันนี้ ดาวิดจึงทรงดำเนินไปตามทางพร้อมกับทหารของพระองค์ฝ่ายชิเมอีก็เดินไปตามเนินเขาตรงข้ามเขาเดินพลางสาปแช่งพลางเอาก้อนหินขว้างและเอาฝุ่นซัดใส่พระราชากับทหารทั้งปวงที่อยู่กับพระองค์ก็มาถึงที่หมายด้วยความเหนื่อยอ่อนจึงทรงพักผ่อนเอาแรงณที่นั่น คำปรึกษาของอาฮิโธเฟล อับซาโลมประชาชนทั้งสิ้นคือคนอิสราเอลก็มาถึงกรุงเยรูซาเล็มและอาฮิโธเฟลก็มาด้วยและต่อมาเมื่อหุชัยชาวอาคี สหายของดาวิดเข้าเฝ้าอับซาโลมทูล หุชัยทูลกับอับซาโลมว่าขอพระราชาทรงพระเจริญขอพระราชาทรงพระเจริญและอับซาโลมตรัสกับหุชัยว่านี่หรือความจงรักภักดีต่อสหายของท่าน ทำไมท่านไม่ให้กับสหายของท่านเล่าหุชัยทูลอับซาโลมว่าไม่ใช่พะยะค่ะพระยาเวห์กับประชาชนเหล่านี้กับคนอิสราเอลทั้งสิ้นเลือกตั้งใครไว้ถ้าพระบาทจะอยู่ต่อกับผู้นั้น อีกประการหนึ่งข้าพระบาทควรจะปฏิบัติใครไม่ใช่โอรสของท่านผู้นั้นหรือ ข้าพระบาทได้ปฏิบัติเสด็จพ่อของฝ่าพระบาทแล้วฉันใดก็จะปฏิบัติฝ่าพระบาทฉันนั้นอับซาโลม ตรัสถามอาหิโธเฟลว่าพวกเราจะทำอะไรดีจงให้คำปรึกษาแก่เราอาหิโธเฟลทูลกับอับซาโลมว่าจงเข้าหาพวกนางสนมของเสด็จพ่อของฝ่าพระบาทซึ่งเสด็จพ่อทิ้งไว้ให้เฝ้าพระราชวังเมื่อคนอิสราเอลทั้งสิ้นได้ยินฝ่าพระบาทได้ทำใน เป็นสิ่งที่เกลียดชังของเสด็จพ่อของฝ่าพระบาทแล้วมือทั้งหมดที่อยู่ฝ่ายฝ่าพระบาทก็จะเข้มแข็งขึ้นเจ้าจึงกางเต็นท์ให้อับซาโลมไว้บนดาดฟ้าหลังคาและอับซาโลมก็ทรงเข้าหาพวกนางสนมของพระราชบิดา ของพระองค์ต่อหน้าอิสราเอลทั้งสิ้นในสมัยนั้นคำปรึกษาของอาหิโธเฟลที่ทูลถวายเหมือนกับเขาได้รับพระราชดำรัสของพระเจ้าทั้งดาวิดและอับซาโลมจึงทรงนับถือคำปรึกษาทั้งหมดของอาหิโธเฟล2 ซามูเอลบทที่17และอาหิโธเฟลทูลกับ อับซาโลมว่าขอโปรดให้ข้าพระบาทเลือกทหาร 12,000 คนข้าพระบาทจะยกไปไล่ตามดาวิดคืนวันนี้ข้าพระบาทจะไปทันพระองค์เมื่อพระองค์ยังเหน็ดเหนื่อยและอ่อนกำลังทำให้พระองค์ตัวกลัวตัวสั่นทหารทั้งปวงที่อยู่กับพระองค์ก็จะหนีไปข้าพระบาทจะฆ่าฟันกษัตริย์เท่านั้น แล้วจะนำทหารทั้งปวงกลับมาเข้าฝ่ายฝ่าพระบาทเมื่อคนทั้งหมดกลับมานอกจากชายคนนั้นที่ฝ่าพระบาทแสวงหาประชาชนทั้งปวงก็จะสงบสุขคำทูลนี้เป็นที่พอพระทัยอับซาโลมและบรรดาผู้ใหญ่แห่งอิสราเอลก็พอใจด้วย คำปรึกษาของคนหุชัย อับซาโลมตรัสว่าจงเรียกหุชัยคนอัลคีเข้ามาและให้เราฟัง จากเขาด้วยเมื่อหุชัยเข้ามา เฝ้าอับซาโลมแล้วอับซาโลมจึงตรัสถามเขาว่าอาหิโธเฟล ว่าอย่างนี้แล้วเราจะควรจะทำตามคำแนะนำของเขาหรือไม่ถ้าไม่ท่านจงพูดมา ฮูชัยจึงทูลอับซาโลมว่าคำปรึกษาซึ่งอาหิโธเฟลและแนะนำในครั้งนี้ไม่ดี ฮูชัยทูลตอบไปว่าฝ่าพระบาทขององค์ เองทรงทราบแล้วว่าเสด็จพ่อและพวกที่อยู่ด้วยกันเป็นเหล่านักรบและจิตใจของพวกเขากำลังโกรธเหมือนหมีที่ถูกลักเอาไปในทุ่งนอกจากนั้นเสด็จพ่อของฝ่าพระบาททรงชำนาญศึกพระองค์จะไม่ทรงพักอยู่กับพวกทหารดูเถิดถึงขณะนี้พระองค์ก็ทรงซ่อนอยู่ในบ่อแห่งหนึ่ง หรือในอีกที่หนึ่งและเมื่อมีคนล้มตายในการสู้รบครั้งแรกใครที่ทราบเรื่องก็จะกล่าวว่าพวกทหารที่ติดตามอับซาโลมถูกฆ่าฟันตายแม้คนที่เข้มแข็งที่จิตใจเหมือนอย่างใจสิงห์ก็จะกลายไปแน่ ก็จะสลายไปแน่เพราะอิสราเอลทั้งสิ้นทราบว่าเสด็จพ่อของฝ่าพระบาทเป็นนักรบและพวกที่อยู่ด้วยเป็นทหารแข็งแกร่งกล้าที่แข็งกล้าแต่คำปรึกษาของข้าพระบาทมีว่าขอฝ่าพระบาททรงรวบรวมอิสราเอลทั้งหมดอย่างจริงจังสำหรับพระองค์ตั้งแต่ ดานถึงเบเอเชบาให้มากมายดั่งทรายที่ทะเลแล้วฝ่าพระบาทก็เสด็จไปรบพวกเราจะเข้า รบกับเขาณที่ที่พวกเราพบเขาและพวกเราจะโจมตีเหมือนน้ำค้างตกเหนือพื้นดินและจะไม่มีใครสักคนแม้แต่เขาหรือคนทั้งหมดที่อยู่กับเขาเหลืออยู่เลย ถ้าเขาถอยไปรวมกันในเมืองคนอิสราเอลทั้งสิ้นก็จะเอาเชือกมาลากเมืองนั้นลงไปที่ลุ่มแม่น้ำจนกระทั่งไม่มีใครหาก้อนกรวดสักก้อนหนึ่งเจอที่นั่นอับซาโลมและคนอิสราเอลทั้งปวง ว่าคำปรึกษาของอุชัยคน อาคีดีกว่าคำปรึกษาของอาหิโธเฟลเพราะพระยาเวห์ทรงกำหนดให้คำปรึกษาอันดีของอาหิโธเฟลพ่ายแพ้เพื่อพระยาเวห์ทรงนำเหตุร้ายมายังอับซาโลม ฮูชัยเตือนดาวิดให้หนีแล้วฮูชัยจึงบอกสาโดกและอาริยาธาปุโรหิตทั้งสองว่าอาหิโธเฟลให้คำปรึกษาอย่างนั้นอย่างนี้แก่อับซาโลมและพวกผู้ใหญ่ของอิสราเอลและข้าพเจ้าให้คำปรึกษาอย่างนั้นอย่างนี้บัดนี้รีบส่งไปทูลดาวิดให้ทรงทราบว่า คืนนี้อย่าทรงค้างให้ที่ราบของถิ่นทุรกันดารให้เสด็จข้ามไปให้ได้เกรงว่าพระราชาและทหารทั้งสิ้นที่อยู่กับพระองค์จะถูกกลืนไปหมดฝ่ายโยนาธานและอาหิมาอัสกำลังคอยอยู่ที่เอนโรเกลแล้วมีสาวใช้ จะถูกกลืนไปหมดฝ่ายโยนาธานและ อิฮามัสกำลังคอยอยู่ที่เอนโรเกลมีสาวใช้คนหนึ่งไปบอกให้เขาสองทราบแล้วเขาทั้งสองก็ไปทูลกษัตริย์ดาวิดให้ทรงทราบและเขาทั้งสองไม่ทราบสามารถเข้าไปในเมืองให้ใครเห็นแต่มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่พวกเขาจึงไปทูลอับซาโลมให้ทรงทราบเขาทั้งสองก็รีบไปจนถึงบ้านชายคนหนึ่งที่บาฮูริมเขามีบ่อน้ำที่อยู่ลานบ้านเขาทั้งสองจึงลงไป อยู่ในบ่อนั้นภรรยาของเขาก็เอาผ้ามา ปิดปากบ่อแล้วก็เปลี่ยนปลายข้าวตากอยู่บนนั้นไม่มีใครทราบเรื่องเลยเมื่อพวกข้าราชการของอับซาโลมมาถึงที่บ้านหญิงคนนั้นก็ถามว่าอาหิมาอัส กับโยนาธานอยู่ที่ไหนหญิงคนนั้นก็ตอบพวกเขาว่าเขาทั้งสองข้ามลำธารไปแล้วเมื่อพวกเขาค้นหาไม่พบก็กลับไปเยรูซาเล็มเมื่อคนเหล่านั้นไปแล้วเขาทั้งสองขึ้นมาจากบ่อไปทูลกษัตริย์ดาวิดให้ทรงทราบเขาทั้งสองทูลดาวิดว่าขอทรงลุกขึ้นและรีบข้ามแม่น้ำไปเพราะอาหิโธเฟลให้คำปรึกษาต่อพวกฝ่าพระบาทอย่างนั้นดาวิดก็ทรงลุกขึ้นพร้อมกับทหารทั้งหมด ที่อยู่กับพระองค์และพวกเขาก็ข้ามแม่น้ำจอร์แดนพอรุ่งสางก็ไม่มีเหลือสักคนหนึ่งที่ยังไม่ได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดนเมื่ออาหิโธเฟลเห็นว่าไม่มีใครทำตามคำปรึกษาของท่านก็ผูกอานลาขึ้นขี่กลับไปบ้านในเมืองของท่านเมื่อสั่งเสีย เรื่องครอบครัวของท่านเสร็จแล้วก็ผูกคอตายเขาจึงเอาศพไปฝังไว้ที่อุโมงค์บิดาของท่าน ดาวิดเสด็จมายังเมืองมาหาทาอิมส่วนอับซาโลมเองกับคนอิสราเอลทั้งสิ้นที่อยู่กับพระองค์ก็ข้ามแม่น้ำจอร์แดนอับซาโลมทรงตั้งอาสามาเป็นแม่ทัพแทนโยอาบมาอาสาเป็นบุตรของชายคนหนึ่งชื่ออิชาคนอิสราเอลที่แต่งงานกับอาบิกันบุตรีของนาฮัต นางสาวของนางเสรุยามารดาของโยอาบ ฝ่ายคนอิสราเอลและอับซาโลมตั้งค่ายอยู่ในแผ่นดินกิเลอาดเมื่อดาวิดเสด็จมาถึงมหานาอิมโซบีบุตรมหาชาวเมืองรับบาและคน อามอนและมาคีบุตรอัมมีเอลชาวโลเดบา และบาซิลไลชาวกิเลอาดจากเมืองโลเกลิม ได้ขนที่นอนอ่างน้ำและเครื่องภาชนะดินข้าวสาลีข้าวบาเล่และแป้งข้าวคั่วถั่วแดงและเมล็ดถั่วน้ำผึ้งเนยแกะ และเนยแข็งที่ได้มาจากฝูงสัตว์ถวายแด่ดาวิดและให้พวกทหารที่อยู่กับพระองค์รับประทานเพราะพวกเขาพูดว่าพวกทหารหิวและอ่อนเพลียและกระหายอยู่ในถิ่นทุรกันดาร2 ซามูเอลบทที่18อับซาโลมทรงแพ้และสวรรคต ดาวิดจึงตรวจทหารที่อยู่กับพระองค์และทรงจัดตั้งนายพันนายร้อยให้ควบคุมและดาวิดทรงจัดทัพออกไปให้อยู่ในบังคับบัญชาของโยอาบ1 ใน 3และในบังคับของอาบีชัยน้องชายของโยอาบบุตรนางเสรุยา1 ใน 3ไล่คนใน3อยู่ในบังคับบัญชาของอิทไทคนกัตและพระราชาตรัสกับพวกทหารว่าเราเองจะออกไปกับพวกเขาท่านเป็นแน่แต่พวกทหารเหล่านั้นทูลว่าขอฝ่าพระบาทอย่าเสด็จเลยถ้าพวกข้าพระบาทจะหนีไปพวกเขาก็ไม่สนใจพวกข้าพระบาทหรือถ้าพวกข้าพระบาทตายเสียสักครึ่งหนึ่งพวกเขาก็ไม่สนใจ พวกข้าพระบาทแต่ฝ่าพระบาทมีค่าเหมือนพวกข้าพระบาท10,000 คนเพราะฉะนั้นขอฝ่าพระบาทส่งกองหนุน จากในเมืองจะดีกว่าพระราชาตรัสกับพวกเขาว่าพวกท่านเห็นชอบอย่างไรเราจะทำตามพระราชาจึงทรงยืนที่ข้างประตูเมืองและทหารทั้งหมดเดินออกไปเป็นกองร้อยกองพันพระราชาทรงบัญชาโยอาบอาบีชัยและอิชชัยว่าเบาๆมือกับอับซาโลมชายหนุ่มนั้นด้วยเห็นแก่เราเถิด ทหารทั้งสิ้นก็ได้ยินคำบัญชาของพระราชาประทานแก่ผู้บังคับบัญชาทั้งหมดด้วยเรื่องอับซาโลม ผู้ทหารจึงออกไปในทุ่งเพื่อสู้รบกับคนอิสราเอลการสงครามนั้นทำกันในป่าเอฟราอิมเมื่อคนอิสราเอล ก็พ่ายแพ้แก่พวกข้าราชการทหารของดาวิดมีการฆ่าฟันกันอย่างหนักที่นั่นในวันนั้นมีทหารตาย 20,000 คนที่นั่น สงครามกระจายไปทั่วแผ่นดินในวันนั้นป่ากินพวกทหารเสียมากกว่าดาบกิน เมื่ออับซาโลมไปพบพวกข้าราชการทหารของดาวิดเข้าอับซาโลมทรงล่ออยู่และล่อนั้นได้ถึงวิ่งเข้าไปใต้พุ่มของต้นไม้โอ๊ก ใหญ่ศีรษะของท่านก็ติดกิ่งโอ๊กแน่นแล้วท่านก็แขวนอยู่ระหว่างฟ้าและดินส่วนล่อ ใต้ท่านวิ่งเลยไปมีชายคนหนึ่งมาเห็นเข้าจึงไปแจ้งให้โยอาบทราบว่านี่นะข้าพเจ้าเห็นอับซาโลมแขวนอยู่ที่ต้นโอ๊กโยอาบก็พูดกับชายที่แจ้งให้ทราบว่าอะไรนะเจ้าเห็นเข้าแล้วทำไมเจ้าไม่ฟันให้ตกดินที่นั่นเล่าถ้าเจ้าได้ทำอย่างนั้นเราจะให้เงินท่าน10 แผ่นกับสายรัดเอวเส้นหนึ่งแก่เจ้าแต่ชายคนนั้นเรียนโยอาบว่า ถึงมือของข้าพเจ้าอุ้มเงิน 1,000 แผ่นอยู่ข้าพเจ้าจะไม่ยื่นมือออกทำร้ายพระราชโอรสของพระราชาเพราะว่าหูของพวกเราได้ยินพระราชาทรงบัญชาท่านและอเมชัยกับอิทชัยว่าจงป้องกันอับซาโลมชายหนุ่มนั้นเพื่อเห็นแก่เรา แต่ถ้าข้าพเจ้าทำร้ายชีวิตของเขา และไม่มีอะไรปิดบังให้พ้นพระราชา แล้วตัวท่านเองจะทอดทิ้งข้าพเจ้าโยอาบจึงว่าเราไม่ควรเสียเวลากับเจ้าเช่นนี้ท่านก็จับ หลาว3 อันไว้ในมือแทงเข้าไปในหัวใจของอับซาโลมขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ในใจกลางต้นโอ๊กทหารหนุ่ม10 คนที่ถือเครื่องรบของโยอาบก็ล้อมอับซาโลมไว้แล้วประหาร ท่านเสียโยอาบก็ เป่าเขาสัตว์และพวกทหารก็กลับจากการไล่ตามอิสราเอล เพราะโยอาบยับยั้งพวกเขาไว้เขาก็ยกศพอับซาโลมโยนไปในบ่อใหญ่ซึ่งอยู่ในป่าเอาหินกองทับไว้เป็นกองใหญ่มหึมาคนอิสราเอลทั้งสิ้นต่างก็หนีไป กลับไปที่อยู่ของตนเมื่ออับซาโลมยังมีชีวิตอยู่ได้ตั้งเสาไว้สำหรับท่านที่หุบเขาหลวงเพราะท่านกล่าวว่าเราไม่มีบุตรชายที่จะสืบชื่อของเราท่านเรียกเสานั้นตามชื่อของท่านว่าเขาเรียกกันว่าอนุสรณ์อับซาโลมจนทุกวันนี้ ดาวิดทรงกราบข่าวอับซาโลม ดาวิดทรงทราบข่าวอับซาโลมสวรรคต อาหิมาอัสบุตรสาโดกล่าวว่าขอให้พระเจ้าวิ่งนำข่าวไปทูลพระราชาว่าพระยาเวห์ทรงช่วยกู้พระองค์ให้พ้นจากมือศัตรูของพระองค์แล้ว โยอาบก็ตอบเขาว่าท่านอย่าเป็นคนนำข่าวไปในวันนี้เลยท่านจงนำข่าวในวันอื่นเถิดแต่วันนี้ท่านอย่านำข่าวเลยเพราะว่าโอรสของพระราชาสวรรคตแล้วโยอาบก็สั่งชาวคูชคนหนึ่งว่าจงไปทูลพระราชาให้ทราบตามสิ่งที่ท่านได้เห็นชาวคูชคนนั้นก็ย่อตัวลงคำนับโยอาบแล้วก็วิ่งไป อาหิมาอัสบุตรสาโดกจึงเรียนโยอาบว่าเราจะอย่างไรก็ช่างเถิดขอให้ข้าพเจ้าวิ่งตามชาวคูชคนนั้นไปด้วยโยอาบตอบว่าลูกเอ๋ยเจ้าจะวิ่งไปทำไมเพราะว่าการส่งข่าวนี้จะไม่มีรางวัลให้แก่เจ้าเขาตอบว่าจะอย่างไรก็ช่างเถิดข้าพเจ้าจะขอวิ่งไปโยอาบจึงบอกเขาว่าวิ่งไปเถอะและอาหิมาอัสก็วิ่งไปตามที่ไปทางที่ลาดขึ้นหน้าชาวคูชนั้นไปดาวิดประทับอยู่ระหว่างประตูเมืองทั้งสองมีทหารยามขึ้นไปอยู่บนหลังคาของประตูที่กำแพงเมืองเมื่อเงยหน้าขึ้นมองดูนี่นะมีชายคนหนึ่งวิ่งมาตามลำพังทหารยามนั้นก็ร้องกราบทูลพระราชาพระราชาตรัสว่าถ้าเขามาลำพังก็คงคาบข่าวมาชายคนนั้นก็วิ่งเข้ามาใกล้ทหารยามเห็นชายอีกคนหนึ่งวิ่งมาทหารยามก็ร้องออกไปที่ในประตูเมืองว่าดูสิมีชายคนหนึ่งวิ่งมาแต่ลำพังพระราชาตรัสว่าเขาเป็นคนนำข่าวมาด้วยทหารยามนั้นกราบว่าข้าพระบาทคิดว่าคนที่วิ่งมาก่อนเหมือนอาหิมัสบุตรสาโดกและพระราชาตรัสว่าคนนี้เป็นคนดีเขามาด้วยข่าวดี แล้วอาหิมาอัสร้องทูลพระราชาว่าขอสวัสดิภาพมีแด่พระราชาเขาก็ย่อตัวลงเฉพาะพระพักตร์พระราชาซบหน้าลงพื้นดินทูลว่าสาธุการแด่พระยาเวห์พระเจ้าของฝ่าพระบาทพระองค์ได้ทรงมอบบรรดาผู้ที่ยกมือของพวกเขาต่อสู้กับพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทแล้วพระราชาตรัสถามว่าอับซาโลมชายหนุ่มคนนั้นสบายดีไหมอาหิมาอัสทูลตอบว่าเมื่อโยอาบใช้ผู้รับใช้ของพระราชามาและข้าพระบาทผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทเห็นผู้คนสับสนกันใหญ่แต่ไม่ทราบเหตุพระราชาตรัสว่าจงหลีกมายืนตรงนี้เขาจึงหลีกไปยืนนิ่งอยู่นี่เนี่ยชาวคูชนั้นก็มาถึงชาวคูชนี้ ชาวคูชนั้นกราบทูลว่ามีข่าวดีถวายแด่พระราชาเจ้านายของข้าพระบาทเพราะในวันนี้พระยาเวห์ทรงแก้แค้นให้ฝ่าพระบาทพ้นจากมือของบรรดาผู้ที่ลุกขึ้นต่อสู้ฝ่าพระบาทพระราชาตรัสถามชาวคูช นั้นว่าอับซาโลมชายหนุ่มนั้นสบายดีไหมชาวคูชนั้นตอบว่าขอให้บรรดาศัตรูของพระราชาเจ้านายของข้าพระบาท และคนทั้งปวงที่ลุกขึ้นทำให้ ฝ่าพระบาทเป็นเหมือนคนชายหนุ่มนั้นเถิด ดาวิดทรงคร่ำครวญถึงอับซาโลม พระราชาทรงโทมนัสนักเสด็จขึ้นไปบนห้องที่อยู่เหนือประตูและทรงกันแสงเมื่อเสด็จไปพระองค์ตรัสว่าโออับซาโลมบุตรของเราบุตรของเราอับซาโลมบุตรของเราเอ๋ยเราเองอยากจะตายแทนเจ้าโอ้อับซาโลมบุตรของเราบุตรของเรา อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบลูกาบทที่ 17 ข้อที่ 20 ถึง 37 การปรากฏของแผ่นดินพระเจ้าเมื่อพวกฟาริสีทูลถามพระองค์ว่าแผ่นดินของพระเจ้าจะมาถึงเมื่อไหร่พระเยซูตรัสตอบเขาว่าแผ่นดินของพระเจ้าจะไม่มาด้วยสิ่งที่จะสังเกตได้และเขาจะไม่พูดกันว่ามาดูนี่หรือไปดูโน่นเพราะนี่แน่แผ่นดินของพระเจ้านั้นอยู่ท่ามกลางพวกท่าน พระองค์ตรัสกับพวกสาวกว่าคงจะมีเวลาหนึ่งเมื่อท่านทั้งหลายปรารถนาที่จะเห็นบรรบุตรมนุษย์แต่จะไม่เห็นเขาจะพูดกับพวกท่านว่ามาดูนี่หรือไปดูโน่นอย่าไปอย่าตามเขาเลย เพราะบุตรมนุษย์ในวันของพระองค์นั้นจะเหมือนอย่างฟ้าแลบเมื่อแลบออกจากฟ้าข้างหนึ่งก็ส่องสว่างถึงฟ้าอีกข้างหนึ่งแต่ก่อนหน้านั้น จำเป็นที่บุตรมนุษย์จะต้องทนทุกข์หลายอย่างและคนในยุคนี้จะไม่ยอมรับท่านในสมัยของโนอาห์เหตุการณ์เคยเป็นมาแล้วอย่างไรในสมัยของบุตรมนุษย์ก็จะเป็นอย่างนั้นด้วยพวกเขากินและดื่มสมรสกันและยกให้เป็นสามีภรรยากันจนกระทั่งถึงวันนี้ที่ โนอาห์เข้าไปในเรือใหญ่และน้ำมาท่วมล้างผลาญพวกเขาจนหมดสิ้น ในสมัยของโลต ก็เหมือนกันเขากินดื่มซื้อขายว่านปลูกก่อสร้างแต่เมื่อถึงวันที่โลตออกไปจากเมืองโสโดมไฟและกำมะถันก็ตกจากฟ้ามาเผาผลาญพวกเขาจนหมดสิ้น ในวันที่บุตรมนุษย์จะมาปรากฏก็เป็นเหมือนอย่างนั้นในวันนั้นคนที่อยู่บนดาดฟ้าหลังคาตึกอย่าลงมาเก็บของข้างในและคนที่อยู่ตามทุ่งนาก็เช่นกันอย่าวกกลับมาเอาของจงระลึกถึงภรรยาของโลตเถิดคนที่พยายามเอาชีวิตของตนรอดคนนั้นจะเสียชีวิตแต่คนที่ยอมเสียชีวิตคนนั้นจะได้ชีวิตรอดเราบอกท่านทั้งหลายว่าในคืนวันนั้นจะมีสองคนนอนเตียงเดียวกันและจะทรงรับไปคนหนึ่งจะทรงละไว้คนหนึ่งผู้หญิงสองคนจะโม่แป้งด้วยกัน จะทรงรับไปคนหนึ่งจะทรงละไว้คนหนึ่ง พวกเขาจึงทูลถามพระองค์ว่าจะเกิดขึ้นที่ไหนองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ตรัสว่าซากศพอยู่ที่ไหนฝูงนกแร้งจะรุมล้อมกันอยู่ที่นั่น